ถ้าพูดถึง Blockchain ปัญญาประดิษฐ์ อีคอมเมิร์ซ เทคโนโลยีชีวภาพ รถยนต์ไร้คนขับ เพื่อนๆนักลงทุนนึกถึงอะไรครับ ส่วนตัวที่ผมนึกถึงนวัตกรรมเปลี่ยนโลกที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง และนึกถึงโอกาสที่จะลงทุนเติบโตพร้อมกับธีมเหล่านี้ได้นะครับ วันนี้ผมจะชวนมาทำความรู้จักกับ Thematic Portfolio ผลิตภัณฑ์การลงทุนใหม่ที่จะทำให้เพื่อนๆนักลงทุนได้ลงทุนในเทรนด์ที่จะเปลี่ยนโลก บนระดับความเสี่ยงที่สามารถควบคุมได้ และสามารถสร้างความสมดุลของพอร์ตให้เหมาะสมกับนักลงทุนแต่ละบุคคลครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน StashAway ประเทศไทยจำกัด Startup Wealth Tech ชั้นนำของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่กำกับดูแลโดยสำนักงานกลต.ครับ Thematic Portfolio มีความน่าสนใจอย่างไร ตอบโจทย์ให้กับนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราด้านไหน แนวทางการบริหารความเสี่ยง และปรับพอร์ตเพื่อสร้างความสมดุลให้เหมาะสม ในระยะยาวจะมีแนวทางอย่างไร EigBanphotExplains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ ชวนเพื่อนนักลงทุนมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันครับ StashAway เป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์มบริหารการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้รับความไว้วางใจจากนักลงทุนกว่า 170 ประเทศทั่วโลก จากที่ผมลองใช้มาในภาพรวมเนี่ยผมมองว่า StashAway นั้นมีจุดเด่นอยู่หลายอย่างนะครับ สามารถตอบโจทย์นักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราได้ครับ 1. เป็นแพลตฟอร์มบริหารการลงทุนทั่วโลกในรูปแบบกองทุนส่วนบุคคล 2. ลงทุนใน ETF ชั้นนำที่กระจายการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลก 3. กลยุทธ์การลงทุนระดับ World Class เทียบเท่ากับสถาบันการเงินระดับโลก ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ยังมีเทคโนโลยีบริหารพอร์ต ตามการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ และตามระดับความเสี่ยงที่กำหนด โดยจะมีการปรับ Asset Allocation เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งเรียกว่าการทำ Re-optimization และจุดเด่นข้อที่ 5 คือค่าธรรมเนียมต่ำ ล่าสุดครับเพิ่งจะออกฟีเจอร์ใหม่เรียกว่า Thematic Portfolio Portfolio ที่จะมาตอบโจทย์การลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่เป็นเทรนด์แห่งอนาคต โดยการคัดสรรกองทุน ETF หรือ Exchange Traded Fund กองทุนรวมดัชนีที่มีนโยบายลงทุนให้ใกล้เคียงกับดัชนีต่างๆครับ เหมือนกับซื้อหุ้นเหมาทั้งตะกร้า ไม่ได้ซื้อหุ้นรายตัว ซึ่งก็มีข้อดีคือกระจายการลงทุนได้ดีและมีค่าธรรมเนียมต่ำมาก สำหรับ Thematic Portfolio ของ StashAway มีการลงทุนใน ETF ครับ ซึ่งก็จะเติบโตไปกับนวัตกรรมต่างๆ จากทั่วโลก มีทั้งหมด 4 ธีม การลงทุนที่สอดคล้องกับเทรนด์แห่งอนาคต ขั้นตอนนี้ถือว่าง่ายมากนะครับ ขั้นตอนแรกเลือกธีมที่เราชื่นชอบและอยากลงทุนด้วย และจากนั้นเลือกระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ และขั้นตอนสุดท้ายคือเริ่มลงทุนครับ มาลองดูของจริงครับ เริ่มจากคลิกไปที่แอปครับ ก็จะเห็นว่ามีทั้งหมด 4 ธีมให้เราเลือกครับ 1. Technology Enablers 2. The Future of Consumer Tech 3. Healthcare Innovation และ 4. Theme Environment and Clean Tech ครับ ผมลองเลือกธีม Technology Enablers เพราะมองว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมากครับ และยังไงธีมนี้ที่เป็นเทคโนโลยีพื้นฐานนี้ก็ต้องมาแน่ๆ พอกดเข้าไปครับก็จะเห็นว่ามีธีมซ่อนอยู่ข้างในอีกเยอะมากมายครับ เช่น AI Blockchain Cloud Computing Robotics และ Semiconductor ครับ พอเราเลือกธีมที่เราสนใจได้แล้ว ก็สามารถกดเลือกระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือเริ่มลงทุน ก็จะเห็นว่าใช้เวลาไม่นานครับ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นลงทุนได้แล้วครับ โอเค เห็นภาพรวมกันแล้ว ชวนมาวิเคราะห์กันหน่อยครับ ส่วนตัวนี้ผมชื่นชอบการลงทุนในธุรกิจที่เป็นอนาคตอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องวิเคราะห์ให้ดีว่านวัตกรรมที่เราสนใจนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง หรือเข้าไป disrupt ธุรกิจอื่นๆได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ หรือเป็นแค่กระแสแค่ชั่วคราวเท่านั้น ยังไม่นับอีกนะครับว่าเราเนี่ยต้องทำการบ้านให้ดีด้วยนะครับ เพราะถ้าเลือกผิดตัวไม่ได้ติดตามเทรนด์ให้ดี ไม่ได้มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีมากพอ หรือไม่ได้ปรับพอร์ตให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง ก็อาจจะขาดทุนได้เหมือนกันครับ ดังนั้นการลงทุน Thematic Portfolio ของ StashAway ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยให้เราลงทุนในธีมเหล่านี้ได้อย่างสบายใจ มาดูข้อดีกันนะครับ 1. เติบโตไปกับนวัตกรรมเปลี่ยนโลกทั้ง 4 ธีมครับ การลงทุนแบบ Thematic Portfolio ของ StashAway นั้นมี 4 ธีมหลักที่ลงทุนผ่าน ETF นั่นคือ 1. Technology Enablers ก็ตรงตัวเลยนะครับ เป็นเทคโนโลยีพื้นฐานที่ช่วยต่อยอดเทคโนโลยีอื่นอีกทีหนึ่ง เช่น AI Blockchain Cloud Computing 2. The Future of Consumer Tech ก็ลงทุนในกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์และจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของพวกเราครับ เช่น Fintech E-commerce นวัตกรรมยานยนต์ อย่างเช่น รถยนต์ไร้คนขับ แล้วก็รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเป็นต้น 3. Healthcare Innovation ลงทุนในกลุ่มธุรกิจด้านนวัตกรรมทางการแพทย์ เช่นเทคโนโลยีชีวภาพหรือว่า Biotech นวัตกรรมด้าน Genomics รวมไปถึงซอฟต์แวร์สำหรับวิเคราะห์ DNA และธีมที่ 4 คือธีม Environment and Clean Tech ลงทุนในกลุ่มธุรกิจด้านเทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืน เช่นพลังงานสะอาด นวัตกรรมเพื่อกักเก็บพลังงานอย่างแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเป็นต้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเทรนด์ที่มองว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมของโลกในระยะยาวนะครับ 2. กระจายการลงทุนได้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ประสบการณ์ลงทุนส่วนตัวของผมก็ทำให้เข้าใจนะครับว่าโอกาสในการลงทุนใน thematic นั้นมีโอกาสเติบโตสูงมากๆครับแต่แน่นอนว่าก็มีความเสี่ยงตามมาเช่นกันครับเช่นนวัตกรรมอาจจะอยู่ในช่วงเริ่มต้น ซึ่งก็มักจะมีความผันผวนในการลงทุนระยะสั้น รวมถึงการกระจุกตัวของอุตสาหกรรมค่อนข้างสูง โดยภาพใหญ่ Thematic Portfolio นั้นจะมีการกระจายการลงทุนใน 3 ระดับครับคือ 1แต่ละธีมจะลงทุนในนวัตกรรมที่หลากหลาย 4-6 กลุ่ม เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงการกระจุกตัว และเพิ่มโอกาสในการเติบโตของนวัตกรรมเหล่านั้น 2. ลงทุนด้วย ETF ที่กระจายการลงทุนในบริษัทที่มีศักยภาพสูงจำนวนมาก เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงเฉพาะของแต่ละบริษัท และข้อที่ 3 คือจะกระจายความเสี่ยงด้วยสินทรัพย์ปรับสมดุลครับ เพื่อเป็นการสร้างพอร์ตแบบ thematic ที่มีระดับความเสี่ยงที่หลากหลาย และในระดับที่เหมาะสมกับเพื่อนๆนักลงทุนในแต่ละคนครับ 3. ลงทุนใน ETF จากบริษัทจัดการกองทุนระดับโลก StashAway เลือกลงทุนใน ETF จากบริษัทจัดการกองทุนแบบ Thematic ระดับโลก เช่น ARK Invest BlackRock Global X แล้วก็ VanEck นะครับ จะเห็นว่าเป็น Big Name ทั้งนั้นเลย พร้อมทั้งนำ Stress Test เพื่อที่จะให้ได้พอร์ตที่ดีที่สุดครับ โดยลงทุนในกองทุนเฉลี่ยธีมละ 6-11 กองทุน ซึ่งกองทุน ETF แต่ละตัวมีการกระจายการลงทุนไปยังบริษัทที่มีศักยภาพเติบโต และจริงๆแล้วก็เป็นบริษัทที่นักลงทุนไทยคุ้นเคยเป็นอย่างดี เช่น Tesla Amazon Intel Tencent Pfizer Apple เป็นต้น ซึ่งการกระจายการลงทุนแบบนี้นะครับมันมีข้อดีคือช่วยลดความเสี่ยงด้านการกระจุกตัวของการลงทุนแบบ Thematic ทำให้การลงทุนระยะยาวสบายใจมากเลยนะครับ ข้อดีข้อที่ 4 คือบริหารความเสี่ยงได้ดีและแม่นยำเพื่อให้ผู้ลงทุนสามารถลงทุนในธีมที่ชื่นชอบ แต่ว่าอยู่บนระดับความเสี่ยงที่กำหนด โดยมีมากถึง 7 ระดับครับ ตั้งแต่ 20-45% จะสังเกตว่าพอเราเลื่อนระดับความเสี่ยง สัดส่วนของพอร์ตก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยครับ โดยจะกำหนดความเสี่ยงด้วย StashAway Risk Index หรือว่า SRI เป็นระบบที่จะคอยบริหารพอร์ตให้มีระดับความเสี่ยงตรงตามค่า SRI ที่ผู้ลงทุนเลือกไว้ทำให้เราควบคุมความเสี่ยงได้ดีตามที่เรารับได้ครับเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่า SRI นั่นคือระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้เป็นตัวเลข เพื่อกำหนดสัดส่วนการลงทุนของพอร์ต เช่น ถ้าเราเลือกลงทุนใน SRI 20% จะมีโอกาสเพียง 1% ที่การลงทุนแล้วจะขาดทุนมากกว่า 20% ภายในระยะเวลา 1 ปีครับ ซึ่งทำให้มั่นใจได้ถึง 99% ว่ามูลค่าของพอร์ตจะไม่ลดลงไปมากกว่าค่า SRI ที่เลือกไว้ ในที่นี้คือ 20% ครับ ข้อนี้ถือว่าเป็นจุดที่แตกต่างที่โดดเด่นมากๆนะครับ โดย StashAway นั้นสามารถทำแบบนี้ได้ เพราะเอาสินทรัพย์ปรับสมดุลลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้ทองคำมาผสมในสัดส่วนที่ทำให้มีสินทรัพย์ Thematic สูงสุดภายใต้ความเสี่ยงที่กำหนด แต่ถ้าเศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีความผันผวนมาก อย่างเช่นในปัจจุบันนะครับ ERA จะปรับสัดส่วนของสินทรัพย์ปรับสมดุลเพิ่มหรือลดเพื่อรักษาความเสี่ยง ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อถัดไปครับ ข้อดีข้อที่ 5 คือปรับพอร์ตอัตโนมัติด้วยเทคโนโลยีระดับโลกครับ เทคโนโลยีที่แตกต่างอีกอย่างของ StashAway คือเทคโนโลยีการลงทุนที่เรียกว่า ERA ครับ ที่จะช่วยออกแบบสัดส่วนของพอร์ตที่ลงตัว เป็นเทคโนโลยีการลงทุนที่ใช้ข้อมูลจำนวนมหาศาล เพื่อวิเคราะห์และตัดสินใจในการลงทุน และคอยปรับพอร์ตอัตโนมัติให้เหมาะกับภาวะเศรษฐกิจ และรักษาสมดุลของพอร์ตในทุกๆวันเลยนะครับ แล้วก็ให้ตรงกับระดับความเสี่ยงที่นักลงทุนแต่ละรายนั้นสามารถยอมรับได้โดย ERA นั้นย่อมาจาก Economic Regime Based Asset Allocation ซึ่งก็ตรงตัวเลยนะครับ โดยจะมีการปรับพอร์ตอย่างเหมาะสมตามการเปลี่ยนแปลงของภาวะเศรษฐกิจ กลไกป้องกันความเสี่ยง และช่องว่างของราคา และมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์แต่ละประเภทครับ เช่น ถ้าช่วงเศรษฐกิจดีก็จะมีการเพิ่มสัดส่วนลงทุนในสินทรัพย์กลุ่มหุ้นตามธีมที่เลือกเอาไว้ แล้วก็ไปลดสัดส่วนในสินทรัพย์ปรับสมดุล ส่วนเทคโนโลยี Rebalancing ก็จะช่วยตรวจสอบความสมดุลของพอร์ตในทุกวันเลยนะครับ ที่สำคัญคือไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ โดยถ้าสินทรัพย์ไหนมีสัดส่วนสูงหรือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ทางระบบก็จะขายสินทรัพย์ที่มีสัดส่วนเกิน และนำเงินส่วนนั้นมาซื้อสินทรัพย์ที่มีสัดส่วนต่ำกว่า เพื่อรักษาสมดุลของสินทรัพย์ให้แม่นยำเสมอครับ และก็ตรงตาม asset allocation ที่กำหนดเอาไว้ การที่เราทำให้การลงทุนแบบ Thematic นั้นเป็นลักษณะแบบ target risk หรือว่า SRI ได้ เพราะว่าเราเองก็มีการเอาสินทรัพย์ปรับสมดุลมาผสมในสัดส่วนที่ทำให้สินทรัพย์ Thematic สูงสุดภายใต้ความเสี่ยงที่กำหนดครับ แต่ถ้าเศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีความผันผวนมากอย่างในปัจจุบันครับ ERAA จะปรับสัดส่วนของสินทรัพย์ปรับสมดุลเพิ่มหรือลดเพื่อรักษาความเสี่ยงครับ เช่น Port Technology Enablers SRI 45% เมื่อปีที่แล้วครับมีสินทรัพย์ตามธีมต่อสินทรัพย์ปรับสมดุลอยู่ที่ 85% ต่อ 15% ครับ แต่เมื่อเดือนมกราคมที่ ERAA ตรวจจับสัญญาณเงินเฟ้อสูง ซึ่งทำให้สินทรัพย์ตามธีมนั้นมีความผันผวนสูง ก็เลยมีการปรับสัดส่วนเป็น 60% ต่อ 40% ครับ โดยพอร์ตก็ยังคงมี SRI ที่ 45% เหมือนเดิมครับ ข้อดีข้อที่ 6 คือค่าธรรมเนียมต่ำโปร่งใสทุกขั้นตอนครับ อันนี้สำคัญมาก StashAway นั้นมีจุดเด่นอีกด้านก็คือค่าธรรมเนียมต่ำมากครับ แล้วก็มีความโปร่งใสในทุกขั้นตอน และที่สำคัญคือเป็นค่าธรรมเนียมการจัดการแบบ all inclusive เพียงแค่ 0.2 จนถึง 0.8% ต่อปี ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝง รวมหมดทุกอย่างแล้วว่างั้นเถอะครับ ไม่เหมือนกับกองทุนมาตรฐานทั่วไปที่จะมีค่าธรรมเนียมหลายอย่าง เช่น ค่าธรรมเนียมเมื่อซื้อ ค่าธรรมเนียมเมื่อขาย ค่าธรรมเนียมสับเปลี่ยนกองทุน ค่าบริหารจัดการ ค่าธรรมเนียมผู้ดูแลผลประโยชน์เป็นต้นครับ หลายคนก็อาจจะมองว่าค่าธรรมเนียมนิดเดียวเอง ไม่น่าจะมีผลอะไรมากลองดูภาพนี้กันนะครับ ก็จะเห็นว่าการที่เราลงทุนค่าธรรมเนียมต่ำเนี่ยจะมีส่วนช่วยเพิ่มผลตอบแทนสุทธิ นี่คือภาพตัวอย่างเมื่อผลตอบแทนเฉลี่ย 6% ต่อปี ก่อนหักค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะครับเปรียบเทียบดูนะฮะ โดยจะยิ่งเห็นภาพชัดเจนมากๆ ถ้าหากว่าเราลงทุนระยะยาวก็จะเห็นว่าผลตอบแทนมีโอกาสต่างกันมากขนาดนี้เลยแหละครับ ข้อดีอีกข้อคือ StashAway ไม่มีขั้นต่ำในการลงทุนครับ โดยเพื่อนนักลงทุนสามารถลงทุนกับเทคโนโลยีระดับโลกแบบนี้ แม้ว่าจะมีเงินไม่มากนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำลายข้อจำกัดเดิมที่ในอดีตนะต้องมีความมั่งคั่งสูงเท่านั้นนะครับถึงยังสามารถเข้าถึงการลงทุนในต่างประเทศ และกระจายการลงทุนได้มากขนาดนี้ เอาละครับ สรุปคืออย่างนี้ครับว่าส่วนตัวนะผมมองว่า Thematic Portfolio ของ StashAway นั้นเหมาะกับเพื่อนๆนักลงทุนที่อยากลงทุนในนวัตกรรมเปลี่ยนโลก ในระดับความเสี่ยงที่เหมาะสมกับตัวเราเองครับ แต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาในการศึกษา และก็ปรับพอร์ตด้วยตัวเราเอง และก็เหมาะกับการลงทุนระยะยาวด้วยนะครับ โดยผมมองว่าพอร์ตแบบ Thematic เหมาะที่จะเป็นพอร์ตเสริม เพื่อเป็นการเพิ่มการกระจายในการลงทุนครับไปยังกลุ่มธุรกิจที่หลากหลายมากขึ้นจากพอร์ตหลักที่เรามีอยู่แล้ว และส่วนตัวก็ไม่แนะนำให้นำมาทดแทนพอร์ตหลักด้วยนะครับ เพราะการลงทุนแบบ Thematic มักจะมีความเสี่ยงที่สูงกว่าการลงทุนโดยทั่วไปครับ แต่การที่เราเลือกความเสี่ยงที่เหมาะสมตามระบบของ StashAway ก็จะช่วยการลงทุนได้อย่างสบายใจและบริหารความเสี่ยงได้ดีกว่าการลงทุนโดยตรงด้วยตัวเราเองครับ แม้ว่าจะฟังดูแล้วน่าสนใจแต่ยังไงทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ดังนั้นสามารถสอบถามข้อมูลได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน StashAway ได้ทาง App Store และ Play Store ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ยังไงก็อย่าลืมเปิดใจศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้เรามี TikTok ก็ฝากไป Follow กันด้วยครับ นี่คือEigBanphotExplains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้กับผมอิก บรรพตครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ